สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด The Critics ได้แล้ววันนี้ค่ะ
เปิดแล้ววันเช็คบิลแพทย์โรงพยาบาลตำรวจโดนคุกด้วย ปปช.เร่งสรุปชั้น สิบสี่ อดีตคนสนิทเผยเอง อาการทักษิณเดือดเหตุรู้ตัวไม่รอดคดี จากกรณีแพทยสภาค่ะสั่งแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์ส่งเอกสารหลักฐานกรณีรักษานายทักษิณภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่นายทักษิณมีการขึ้นปราศัยก็มีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางการจับตาว่าเป็นเพราะอะไร ทั้งนี้ก็มีความเคลื่อนไหวค่ะต่อกรณีดังกล่าวจากผู้ที่เคยสนิทกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ได้มีการจับอาการและปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น โดยทีมข่าว The Critics ค่ะขอรวบรวมตามไทม์ไลน์ที่ได้มีการรายงานให้ทราบดังนี้ วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนและอดีตประธานนปช.ได้มีการจัดรายการกล่าวถึงสถานการณ์ถัดจากนี้ การเมืองจะร้อนแรงเพราะทุกอย่างจะมาบรรจบกัน โดยมีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าขณะนี้สถานการณ์ล้วนมีความอึดอัด แม้ทักษิณชินวัตรจะแสดงความดุดันแข็งกร้าว แต่ในโลกความเป็นจริงย่อมรู้ว่าความกลัวกำลังบังเกิดขึ้น เพราะความไม่แน่นอนจะถูกกลับคุกเมื่อไหร่ โดยการไต่สวนชั้น สิบสี่ ของปปช.และแพทยสภาสอบสวนจริยธรรมแพทย์รักษาอาการป่วยวิกฤตจะชี้วัดว่าถึงเวลาที่ไม่แน่นอน ดังนั้นความกลัวต้องกลับคุกจึงบังเกิดและกลบซ่อนไว้ นายจตุพรกล่าวว่าหากปปช.เอาจริงแล้วการสอบสวนอย่างมีประสิทธิภาพ เวลาเดือนเดียวก็ควรไต่สวนเสร็จถ้าแช่ไว้กลิ่นเน่าย่อมโชยออกมา ส่วนผลสอบของแพทยสภาเป็นเรื่องความไม่ถูกต้องและฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ ถ้าช่วยเหลือไม่ให้นักโทษได้รับโทษติดคุกตามคำพิพากษา ซึ่งก็ไม่เป็นไปตามหลักจรรยาบรรณของแพทย์ จะทำให้เรื่องลุกลามบานปลายหลายเรื่อง ดังนั้นทั้งแพทย์และเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ถูกสอบสวนต้องพูดความจริง และกันตัวเองเป็นพยาน อาจทำให้รอดจากการติดคุกได้ แต่ถ้าไม่พูดความจริงแล้วจะเป็นการทรยศชาติ และทรยศต่อความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชน การพูดความจริงไม่ใช่การทรยศ แต่เป็นการรักษากระบวนการยุติธรรม และความเป็นชาติ ซึ่งคุณมีโอกาสเพียงแค่นี้ หลังจากนั้นชะตากรรมจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล โดยคำพิพากษาคดีปฏิบัติมิชอบหลายคดีมีโทษหนักทั้งนั้น ให้คิดดูให้ดีๆ ใครจะมาเป็นเลือดสุพรรณจมหัวจมท้ายกับคุณ ซึ่งมีตัวอย่างข้าราชการระดับสูงติดคุกให้ตรวจสอบกันอยู่แล้ว นายจตุพรเชื่อว่าหลายเรื่องราวจะมาเร็วกว่าที่คิด ภายใน สาม เดือนนี้คงจะได้เห็นสถานการณ์จะจบลงแบบไหน แต่ถ้านายทักษิณอยู่ถึงก็ได้ปรับครม.หากอยู่ไม่ถึงย่อมเป็นไปตามสถานการณ์ของวันข้างหน้ากำหนด สอง มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรยังมีการออกมาเปิดเผยผ่านรายการอีกว่าสถานการณ์ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเมืองเริ่มเปราะบางจากกรณีไต่สวนชั้น สิบสี่ โดยจากวันนี้อีก สิบสาม วัน แพทย์ผู้เกี่ยวข้องการรักษานายทักษิณจะต้องส่งรายงานการรักษาให้แพทยสภาตรวจสอบ ภายในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ ถัดจากนั้นคาดว่าไม่เกิน สี่สิบห้า วัน จะรู้ผลสอบจริยธรรมแพทย์ ดังนั้นประมาณต้นมีนาคมเป็นอย่างช้าคงรู้ผลการตรวจสอบ ส่วนการตรวจสอบของปปช.ที่ขยันทำหน้าที่ตั้งแต่ต้นปีอย่างผิดสังเกตโดยปีใหม่แค่สองวันก็เปิดเผยผลสอบสีนักการเมืองถูกยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองราวกับเป็นการแต่งตัวเพื่อขยับจัดการ สิบสอง ผู้เกี่ยวข้องกรณีเอื้อชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์จะถูกฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตต่อหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทั้ง สิบสอง คนที่ถูกสอบสวนไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อยังมีเวลาเหลืออยู่แค่กันตัวเองไว้เป็นพยานเท่านั้นวันนี้คุณต้องรู้ว่าเลือดสุพรรณมีอยู่จริงหรือไม่ มีใครยืนอยู่ข้างคุณบ้าง ส่วนแพทย์ถ้าถูกลงโทษยึดใบประกอบโรคศิลป์ มันไม่ใช่แค่เป็นหมอไม่ได้ แต่จะต้องติดคุกด้วย ดังนั้นจึงไม่มีอะไรช่วยได้ นอกจากพูดความจริงอย่างเดียว อย่างไรก็ตามค่ะ นายจตุพรยังบอกอีกว่า ข้าราชการทั้ง สิบสอง คนควรไตร่ตรองว่าคุ้มกันหรือไม่ ที่เอาชีวิตทั้งชีวิตไปรับใช้คนนั้น สิ่งสำคัญคือเขาคนนั้นไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาลงโทษติดคุก และตามพระบรมราชโองการลดโทษ แล้วยังท้าทายกับมโนธรรม สำนึกของกระบวนการยุติธรรม ดังนั้นคาดว่าถัดจากนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ เมื่อปปช.เริ่มไต่สวน ความจริงจะปรากฏให้รับรู้กันเป็นระยะ ความเป็นจริงเท่านั้นที่จะช่วย สิบสอง ผู้เกี่ยวข้องได้ หากยังคิดไม่ได้ให้ไปถามบุญทรงเตริยาภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่เพิ่งออกจากคุกว่าช่วงติดคุกมีใครไปดูแลบ้าง นี่คือโลกความเป็นจริง และรองนายกหรือรัฐมนตรีอีกหลายคนที่ติดคุก ล้วนไม่ได้มีใครมาดูดำดูดีกันทั้งนั้น แล้วคุณเป็นใคร ผมแนะนำแค่ให้พูดตามความจริง และกันตัวเองเป็นพยานจึงจะช่วยได้